สวัสดีครับ ผมนายดวงเฉลิม จุฬะ รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ครับ วันนี้จะมาสอนการใช้งาน Google Classroom นะครับ อย่างอย่างแรกเลยนะครับ Google Classroom คืออะไร Classroom เปิดให้บริการสำหรับทุกคนที่ใช้ Google App ซึ่งเป็นจุดเครื่องมือ เพื่อประสิทธิภาพการทำงานที่ให้บริการฟรีประกอบด้วยอีเมล เอกสาร และไดรฟ์ Classroom ได้รับการออกแบบมาเพื่อช่วยให้อาจารย์สามารถสร้างและเก็บงานได้โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองกระดาษ มีคุณลักษณะที่ช่วยประหยัดเวลา เช่น สามารถทำสำเนาของ Google เอกสารสำหรับนักศึกษาแต่ละคนได้โดยอัตโนมัติ โดยระบบจะสร้างโฟลเดอร์ของ Drive สำหรับแต่ละงาน และนักศึกษาแต่ละคน เพื่อช่วยจัดระเบียบให้ทุกคน นักศึกษาสามารถติดตามว่ามีงานอะไรครบกำหนดบ้าง และเริ่มทำงานได้โดยการคลิกเพียงครั้งเดียว อาจารย์สามารถดูได้อย่างรวดเร็วกว่าใคร หรือใครทำงานเสร็จแล้วหรือไม่เสร็จบ้าง ตลอดจนสามารถแสดงความคิดเห็นและให้คะแนน ประโยชน์ของ Google Classroom นะครับ หนึ่ง ตั้งค่าได้ง่ายดาย อาจารย์สามารถเพิ่มนักศึกษาได้โดยตรง หรือแชร์รหัสให้นักศึกษาเข้าชั้นเรียนได้ การตั้งค่าใช้เวลาเพียงครู่เดียว สอง ประหยัดเวลา กระบวนการของงานเรียบง่าย ไม่สิ้นเปลืองกระดาษ ทำให้อาจารย์สร้างตรวจและให้คะแนนได้อย่างรวดเร็วในที่เดียวกัน สาม ช่วยจัดระเบียบนักศึกษา สามารถดูงานทั้งหมดของตนเองได้ในหน้างาน และเนื้อหาสำหรับชั้นเรียนทั้งหมดจะถูกจัดเก็บในโฟลเดอร์ภายใน Google Drive โดยอัตโนมัติ สี่ สื่อสารกันได้ดีขึ้น Classroom ทำให้อาจารย์สามารถส่งประกาศและเริ่มการพูดคุยในชั้นเรียนได้ทันที นักศึกษาสามารถแชร์แหล่งข้อมูลกันหรือตอบคำถามในสตรีมได้ ห้า ประหยัดและปลอดภัย เช่นเดียวกับบริการอื่นๆของ Google Apps คือ Classroom จะไม่แสดงโฆษณา ไม่ใช้เนื้อหาหรือข้อมูลของนักศึกษาในการโฆษณา และให้บริการฟรีสำหรับมหาวิทยาลัย ข้อดีของ Google Classroom นะครับ หนึ่ง ไม่มีค่าใช้จ่าย สอง เข้าถึง เข้าถึงได้ทุกอุปกรณ์ สาม ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน สี่ ประหยัดเวลา ห้า ช่วยจัดระเบียบการสอน หก ง่ายต่อการตรวจและจัดเก็บงาน เจ็ด ช่วยจัดระเบียบผู้เรียน แปด สื่อสารกันได้แบบเรียลไทม์ เก้า ลดการใช้เอกสารที่เป็นกระดาษ สิบ ข้อมูลมีความปลอดภัย เราไปดูวิธีการใช้งานของ Google Classroom กันเลยครับ สวัสดีครับ นี่ครับ อันดับแรกเราก็ใส่รหัส อีเมลของเราของมอเรานะครับ เข้าไปก่อนนะครับ อันดับแรกครับ ครับ กดถัดไปเลยครับ แล้วก็ป้อนรหัสผ่านนะครับ ครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้ว ก็จะเข้ามาหน้าของ Google Classroom นะครับ มันจะมีชั้นเรียนต่างๆครับ แล้วข้างล่างกดเพิ่มนะครับ เพื่อใส่ ไอ ดี ห้องเรียนของอาจารย์แต่ละอาจารย์นะครับ ที่อาจารย์ส่งให้เรา เดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งให้ให้เราทราบอีกทีนะครับ ถ้าเรามีครับ แล้วด้านขวามือก็จะเป็นปุ่มต่างๆที่เราเลือกใช้บริการได้ครับ มีวิชาเรียนกดดูวิชาเรียนครับนี่ครับ แล้วก็ดูงานของชั้นเรียนนะครับ ข้างล่างครับ ปุ่มตรงกลางครับ ถ้าเราทำแล้วมันจะขึ้นเป็นสีเทาจางๆนะครับ สิ่งที่ไหนไม่ได้ทำก็จะเป็นสีเข้มๆครับ อย่างเช่นงานข้างบนครับ ครับ อันนี้สำหรับงานที่มอบหมายนะครับ งานไหนค้างก็จะขึ้นมาที่ตรงนี้ครับ ยังไม่ได้ส่ง มีให้เราดูหมดครับ งานค้างงานอะไรนะครับ สามารถเลือกดูได้เองเลยครับ ครับงานที่ส่งแล้วก็จะอยู่ด้านขวามือครับ ครับสวัสดีครับ